กรณีของ BCPG สักหน่อยไหม
อืม
นะฮะก็ล่าสุดมันก็มีเรื่องของประเด็นข่าวดีนะครับสำหรับ BCPG จากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแรงกด ตอนนี้มันกลายเป็นแรงดันนะฮะสำหรับโครงการโรงไฟฟ้าที่เขาบอกว่าน้ำซาน สาม เอ กับน้ำซาน สาม บี
อ
นะฮะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำในสปปลาวเอาง่ายคือเป็นเขื่อนแหละที่สปปลาวนะครับคือขนาดขนาดกำลังการผลิตรวมนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับคือเดิมนะฮะที่บอกว่าเดิมเนี่ยเป็นแรงกดเนื่องจากว่าในช่วงไตรมาสแรกเนี่ย
ืม
น้ำซานเนี่ยไม่ได้ผลิตเลยนะคุณจตุพรครับ
ครับ
ไม่ได้ผลิตเลยนะครับเนื่องจากว่าเขามีการหยุดผลิตเพื่อตะเตรียม ปรับปรุงเรื่องสายส่ง
อื
ที่จะส่งไปขายที่เวียดนาม
มอ๋อ
เดิมเนี่ยขายที่สปปลาวนะครับแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขสัญญาที่เขาไปขายให้กับเวียดนาม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีการเดินสายอะไรต่างๆในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยไม่มีไม่ได้รับรู้รายได้จากน้ำซานสักกระบาท
อืม
นะฮะแต่ตอนนี้นะครับล่าสุดนะครับทางคุณนิวัฒน์อดิเรกนะครับ ซี อี โอ และกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ BCPG ก็บอกว่าไอโครงการน้ำซาน สาม เอ กับน้ำซาน สาม บี เนี่ยนะฮะปรากฏว่าตอนนี้เริ่ม เดินเครื่องผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาง่ายๆคือเริ่มจ่ายไฟตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะพอวันนั้นเริ่มจ่ายไฟปุ๊บก็จะเริ่มเป็นการรับรู้รายได้นะครับก็แน่นอนแล้วครับว่าตัวน้ำซานเนี่ยมีอายุสัมปทานนะครับสัญญานะครับยี่สิบห้า
อืม
ปีในแง่ของการขายไฟนะครับแล้วก็ไฟเนี่ยก็จะขายไปที่เวียดนามเกือบทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับโครงการนี้แล้วก็อย่าลืมนะฮะช่วงนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะ
ใช่ครับ
โรงไฟฟ้าที่เป็นเขื่อนเนี่ยฮะยิ่งน้ำเยอะ มันจะผลิตได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับตัวของ
อืม
BCPG นะครับจากเริ่มแรงเป็นแรงกดดันตอนนี้เป็นแรงผลักดันในเชิงของรายได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ
ครับ ขณะเดียวกันนะครับในมุมมองของทางด้านบริษัทหลักทรัพย์นะครับอย่าง Financial Cyrus เองก็มองนะฮะว่าผลประกอบการในช่วงของไตรมาสที่หนึ่งของ BCPG เนี่ย
ครับ
จะเป็นจุดต่ำสุดของปีนี้ละ
อ่าต่ำสุดไปแล้ว
ใช่ครับ
ที่ออกมานะครับ
ส่วนไตรมาสที่สองเนี่ยจะมีปัจจัยสนับสนุนนะครับอย่างที่คุณสุภชัยบอกไปเรื่องของการเปิดใช้พลังงานน้ำในลาวอีกครั้งหนึ่งการรับรู้รายได้ต่างๆรวมถึงผลประกอบการที่เกิดขึ้นนะครับที่จะมีการรับรู้เพิ่มเติมนอกจากนี้เนี่ยยังมีการรับรู้กำไรเต็มไตรมาสจากโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติสองแห่งในสหรัฐ
อืม
แล้วก็จะมีความต่อเนื่องเรื่องของฤดูกาลสูงสุดสำหรับพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ฤดูกาล high season นะครับสำหรับโครงการพลังงานน้ำอย่างที่คุณสุภชัยบอกพอเข้าช่วงหน้าฝนเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นช่วง high season
อืม
ของกลุ่มพลังงานน้ำนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับการลงทุนเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยในส่วนของ BCPG เนี่ยก็จะสามารถเห็นกำไรเพิ่มมากขึ้นที่จะมีการประมาณการว่ากำไรสุทธิปีนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
ครับ
และ สองพัน ล้านบาทในปี หกเจ็ด นะครับ
อือฮึ
นอกจากนี้เนี่ย BCPG เนี่ยจะเป็นบริษัทพลังงานหมุนเวียนที่มีผลงานโรงไฟฟ้าก๊าซในต่างประเทศไม่ได้รับผลกระทบจากนโยบายของรัฐบาลใหม่
ครับ
ก็มีคำแนะนำนะครับให้ซื้อหุ้นของ BCPG นะครับ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบห้าบาทสิบสตางค์ต่อหุ้น
โอ้ดู upside หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เยอะมาก
นะ
เยอะมาก
อ่าก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย BCPG แน่นอนนะครับว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาลึกก็เนื่องจากว่างบไตรมาสแรกออกมาไม่ดีครับคุณจตุพรครับก็อย่างที่บอกครับว่าหนึ่งร้อยสิบสี่เมกะวัตต์ที่น้ำสานเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตเลย
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยปีที่แล้วในไตรมาสหนึ่งมันไม่มีตัวนี้ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นในไตรมาสสองอย่างที่อย่างที่คุณจตุพรบอกว่าฟินันเซียเขาก็มองว่าไตรมาสแรกเนี่ยถือว่ามันต่ำสุดไปละเพราะฉะนั้นก็เริ่มกลับมาดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นหนึ่งตัวนะครับ ที่มีพัฒนาการเกิดขึ้น
ครับ
ก่อนหน้านี้ในราคาลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืมนะครับ
สำหรับตัว BCPG นะครับ